Once again.
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา เสียงอะไร จะมา บอกว่าการเลือกซื้อแฉนะครับผม ผมมีตัวเลือก คุณชอบใช้แฉไหน ระหว่างแฉ เอาง่ายมีแบรนด์ดังครับผม แบรนด์ดังคือแบรนด์ ซิลเจียน เอเมนอล แล้วก็ แซเบียน แล้วก็เซเบียนเซเบียน อิตันบู แล้วก็มีเอาว่ามีมากมายกัน แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือนี่ครับผม เห็นไหมอะไร เอไมนอลครับผม ผมชอบเอไมนอลสุด และ ถ้าเกิดเอไมนอลมีทั้งหมด เอไมนอลมีทั้งหมด10นะครับผม10เขาเรียกว่า10อะไรแหละ แต่ มันมี MCS HCS Classic Classic Custom Classic Custom Dark แล้วก็ Classic Custom เพียนรอแบบไมโนไบเซน มีมากมาย แต่ส่วนตัวที่ผมชอบนะนี่ผมชอบนี้ ไมโน ไบเซนเทชั่นอลนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมาเริ่มจากเทชั่นอลเอาง่าย ฉาบของไมโนอ่ะ ราคามันตกอยู่ที่ 10,000 20,000 มาก แล้วก็เรามาดูซิลเจียน ซิลเจียนนะครับผมอันนึงกันแป๊บนึงขอวันนี้ก็ขอใช้เวลา ซิลเจียน แป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะอันนี้แหละ เอา เดี๋ยวละ ถ้าเป็นซิลเจียนมันก็จะมีหลายหลายอันนะครับผม ก็เป็นซิลเจียนเค อะไรแหละ แล้วก็ซิลเจียน Custom Dark นะครับผม แล้วก็มีเป็น มันมีหลาย แล้วก็ ตอนนี้คือตัวที่เขาบอกว่าดีที่สุดนะคะ เป็น Zildjian L Volume 80 นะครับผม คือมันดีตรงไหนเขาว่าเสียงมัน ไม่ มันก็ดีนะ แต่จุดเด่นของมันคือมันจะ ลดเสียงเบามาก คือประมาณเสียง ก็จาก 100% มันจะลดไป 80% ก็เท่ากับมันมีเสียงแค่ 20% เบามาก คือคนข้างบ้านไม่ด่า ตอนนี้ก็ด่าทุกวัน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจับกล้องไว้หน่อย จับกล้องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกล้องมันไปมั่ว แล้วก็มี ของ Custom Dark นี่ก็เป็นเหมือนมันจะไม่สีดำครับผม มันจะมืด ออกโทนมืดๆครับผม แล้วก็จะมีรูปเคนะครับผม มันก็มีหลาย แล้วก็มีนี่ครับผม Zildjian ZXT นะครับผม เป็น Zildjian แบบแฉ ผมชอบแฉพวกแบบ แฉบางๆ ผมไม่ชอบแบบเป็นเหล็กแบบ เขาเรียกว่าเป็นโลหะทองอ่ะ ผมไม่ชอบ ผมชอบเป็นนะ อ่ะ <laughs> แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง ออกก่อน แล้วก็มี Zildjian 23นะครับผมZ3 เขาเรียกว่า Z3 Z3 ก็เป็นโลหะทอง ต่อไปก็เป็น เอาแล้วไมโนไม่นั่นเลยเหรอ Zildjian ก็เป็นแฉที่ดังเป็นรุ่นหนึ่งครับผม พูดให้หมดเลยวันนี้ นี่ K-Light นะครับผม ก็เป็น มันจะเป็นแฉแบบบางๆ แต่แค่มันจะเป็น กล่อง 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 มันแฉเป็นแบบ ที่ออกบางๆ ก็ทอง มันก็ดูเหมือนโลหะทอง แต่ มันไม่ใช่โลหะทองนะครับผม ต่อไปนี่ไงเจอแล้ว ที่ Zildjian ที่ แป๊บนึง K mini นะครับผม เป็นไซส์เล็กอ่ะ มีหลายมาก แล้วก็ลืมบอก นี่ครับผม ZHT Zildjian ZHT ก็เหมือนกัน ZHT กับ ZXT มันต่างกันตรงไหน คือดูรูป น่าจะเห็นเนาะ เห็นไหม น่าจะเห็นแหละ แล้วเพราะว่า ผมว่ามันแตกต่างกันตรงเสียง เสียงหรือไม่ก็โลหะทองด้วย ผมว่าแน่ๆเป็นโลหะทอง อีกอันนึงไม่น่าจะไม่ใช่ เฮ้ยผมหาน่าไม่เจอซิลเจียน ZBT ใครเคยใช้ ZBT น่าจะรู้ ตอนนี้ผมปวดมือ ครับผม มี หมดแล้วแหละ แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรง เอา เรามาดูนี่กันดีกว่า ไป ไอ้จะกะมาขยับเองอ่ะ นึง เรามาดูแฉ เซเบียนนะครับผม เซ นี่เจอละ เซเบียนนี่เป็นรุ่นดังมากนะครับผม ก็ดังอยู่แหละ เพราะว่าเสียงมันก็ดี เซเบียนรูปร่าง หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับผม แป๊บนึง เซเบียนนี่มันจะเหมือนพวก ไมโน่ เพราะว่ามันก็มีหลาย เขาเรียกว่าหลายอันนะครับผม คือมันอันนึงเก้าอี้ ขยับเข้าไปหน่อย ครับผม อันนึง มันจะมีรุ่น HHX นะครับผม AAX H H AA B 8 X X X SR SBR เซเบียน SBR นี่ถือว่า เขาใช้กันบ่อย เขาใช้เยอะมาก เขาใช้กันเยอะ แค่นั้นแหละครับ มีแค่นั้นแหละครับ ก็ราคานี่ก็ โอ้โห ถือว่า เอาเรื่องครับผม โอ้โห เซเบียนเนี่ย ถ้าแค่สเปซนี่ก็จะโดนมา 3,000 กว่าบาทเนี่ย โอ้ ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ ต่อไปคืออะไรให้ลาย อิตันบู วิละร้านนี้อีกอะ โอ้ โห อิตันบูนี่ราคาไม่ใช่เล่นๆเลย โอ้โห สเปซมือ 40,000 เอ้ย สเปซ 4,000 พูดผิด สเปซอะไร 40,000 อุ้ย หัว อิตันบู มาดูกันว่าอิตันบูมีอะไรบ้าง นี่มา เบิร์ดได นี่ไงนี่ไง อ๋อ ที่แพ็ค มีแค่นี้แหละ ใครชอบ แฉไหนก็มาบอกครับผมแป๊บนึง ปิดก่อน โอ้ย คลิปนี้ก็ ยาวนิดนึงอะมั้ง ไม่ยาวมากหรอก แป๊บหนึ่ง ส่วนตัวผมชอบ เอ้ยลืมบอกผมมาแฉมาทำไมเนี่ย ตอนเนี้ยที่เขาแถมมาให้อ่ะ ถ้าใครซื้อกองอ่ะ ของ CMC หรือของ Pearl เอาง่ายคือ Pearl อ่ะ มันก็ไม่มีแฉใช่ไหมแต่เขาจะให้แฉ Pearl มา มันจะเขียนเล็กๆอ่ะ อย่างเช่นอ่ะ เช่นตัวนี้ผม แป๊บนึงครับ อ่ะ กองชุดผมเป็น overdrive ไหมนี่เขาก็ให้แฉ overdrive เนี่ย มันก็เป็นคำของเขาแล้วมั้ง แล้วก็แป๊บนึง แล้วก็อีกอันนึงครับผม แป๊บนึงนะครับ นี่แฉนี้หนัก แฉนี้หนักครับผมแคส18นี่ครับผม แฉของ แป๊บนึง มนมั้ง แป๊บนึงครับผม มีอีกอันนึง ผมใช้อยู่3ยี่ห้อนะผม เรามาดูอีกยี่ห้อหนึ่งดีกว่า ยี่ห้อนี้ คนก็อาจจะเห็นแล้วแหละ ใช้หน้า King Dragon นะครับผม มันมี King Dragon ตรงไหน ให้ดู เห็นไหม King Dragon โอ้โห หนักอยู่ โอ้โห ฮะ โอ้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด อะไร subscribe กดแชร์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย